เคยเป็นกันไหม ตื่นเช้ามา วันนี้กินอะไรดีเนาะนี่เลยค่ะ อีกหนึ่งเมนูง่ายๆ แสนง่าย เปิดตู้เย็นเจอไข่มาค่ะ มาทำเมนูนี้กันค่ะ วันนี้กานจะชวนทุกคนมาทำไข่เจียวผัดพริกแห้งใบโหระพาค่ะ <laughs> ได้กินไข่เจียวแบบแซ่บๆก็อีกคราวนี้แหละค่ะนะ กานก็จะใช้ไข่ตอกไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ 3 ฟอง ใบโหระพา กานจะใช้พริกแห้งนะคะ ประมาณ 4-5 เม็ดโขลกกับกระเทียม 1 หัวหยาบๆ วัตถุดิบมีเพียงเท่านี้เองค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะ กานจะทำน้ำซอสผัดค่ะ กานจะใช้น้ำตาลทรายนะคะ สักประมาณ 1 ช้อนชา ซอสปรุงรส 1 ช้อนนะคะ ซอสหอยนางรมค่ะ 2 ช้อน น้ำล้างครกประมาณ 5 ช้อน 3 4 5 คนทุกอย่างให้เข้ากันเนาะค่ะ เราก็จะได้น้ำซอสผัดแบบนี้เตรียมเอาไว้ค่ะ มาค่ะ ในส่วนของไข่นะคะ มันเป็นเมนูไข่เจียวนะ เดี๋ยวกานก็จะตีไข่รอไว้เลยค่ะ เสร็จแล้วกานมีหมูบด กานก็จะเหมือดหมูสับนะคะ ลงไปอีกสักประมาณ 1 ขีดนี่เลย ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ใช้ไข่เจียวอย่างเดียวก็ได้ค่ะ ไม่ผิดไม่ผิดนะคะ นี่เลยค่ะ เตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลงมือผัดกันค่ะ เสร็จแล้วใส่น้ำมันลงไปนะคะ ค่ะ น้ำมันพอร้อนประมาณนี้นะ เสร็จแล้วกานก็จะเบาไฟลงใช้ไฟกลางๆค่ะ เสร็จแล้วก็เทลงไป เราก็เจียวไข่ตามปกติเลยค่ะ กลับพลิกด้านค่ะ ไข่ได้แบบนี้ทั้งสองด้านแล้ว กานจะปรับไฟแรงสุดๆเลย ไล่น้ำมันค่ะ ถึงขั้นตอนนี้เราสามารถตัดได้นะ ตัดทำเป็นชิ้นๆอะใช้ตะหลิวนี่แหละตัดเลย ง่ายๆเนาะทำแบบลูกทุ่งลูกทุ่งแล้วเนี่ย <laughs> เนี่ยหั่นเป็นชิ้นๆไว้เลยค่ะ ชิ้นแบบไม่ตั้งใจอะขาดมั่งไม่ขาดมั่งนะคะ เสร็จแล้วกานก็จะตักไข่นะคะ ขึ้นใส่จานพักไว้ เนี่ยค่ะ เตรียมไข่เจียวไว้นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวทีนี้เราจะมาผัดในส่วนของน้ำซอสกันค่ะ น้ำมันไม่ต้องใส่เยอะเนาะ เอาแค่ว่าพอ คั่วๆ เอาพริกกับกระเทียมอะค่ะ ที่เราโขลกไว้นะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ผัด ให้พริกกับกระเทียมค่ะ เหลืองหอมเลย พริกกับกระเทียมเหลืองหอมประมาณนี้ค่ะ เราก็จะเอาหมูสับนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ผัด ค่ะเราสามารถเติมน้ำล้างครกหรือน้ำเปล่านะคะน้ำซุปค่ะลงไปได้เล็กน้อยค่ะเพื่อให้ผัดง่ายขึ้น นี่ประมาณนี้นะการจะผัดให้หมูอะค่ะสุกสักประมาณ 60% เสร็จแล้วเราก็จะใส่นี่มันสะดวกสบายตรงนี้ น้ำซอสค่ะที่เราปรุงเอาไว้นะคะใส่ลงไป นี่เลยค่ะ ใส่น้ำล้างครกเพิ่มนะคะ ค่ะรสชาติของการโอเคแล้วพอดีแล้วนะคะนี่เสร็จแล้วค่ะ เร่งไฟแรงสุดเลยจ้า เราก็จะเอาไข่เจียวนะคะค่ะใส่ลงไป แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ผัดค่ะ เนี่ย ไม่ต้องผัดนานเนาะ ปิดแก๊สจ้าเสร็จแล้วใส่ใบโหระพาลงไป เราก็ใช้ความร้อนนะคะ จากน้ำซอสนะคะ ทำให้ใบโหระพาค่ะมีความสุก ก็คลุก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 เคล้าๆนะคะจะสังเกตว่าของการจะไม่ได้แห้งนะ ยังจะมีน้ำซอสนะคะ เนี่ยแค่นี้เองค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ ไข่เจียวผัดพริกแห้งใบโหระพาพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ บอกเลยค่ะได้แล้วค่ะเขาเรียกว่ารอดตายไปอีกหนึ่งมื้อง่ายๆเลยประมาณนี้นะคะนี่เลยนึกไม่ออกว่าจะทำเมนูอะไรกินให้นึกถึงช่องดีกว่ากินดินนะคะนะการทำไว้หลากหลายคลิปเลยเป็นพันๆเมนูแล้วเนาะลองมาเลือกช็อปมันต้องได้แหละมันต้องได้สักเมนู <laughs> แล้วก็ที่สำคัญนะคะในช่องดีกว่ากินดินมันจะเป็นกับข้าวง่ายๆวัตถุดิบในครัว นี่เลยค่ะ